สวัสดีครับจากร้านช่างเมย์กุญแจนะครับวันนี้เราก็มาทำกุญแจรีโมท Honda Click 125 นะครับ เราจะมาทำเพิ่มกันครับง่ายๆครับมาดูกันครับ ตัวนี้เป็นของเก่าลูกค้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาทำเพิ่มกันครับวิธีทำเพิ่มก็ มาต่อสายไฟ เส้นนี้นะครับ ไม่ใช่ปลั๊กนี้นะครับปลั๊กที่มีอันเดียวแล้วก็จะมี ฝาจุกปิดอยู่เอาอันนี้ออกแล้วก็ หาสายไฟอะไรก็ได้นะครับถ้าพี่มีสายไฟเก่าๆก็ เอามาจี้ให้โดนขั้วข้างในแล้วก็ไปโดนกับขั้วบวกนะครับ นี่ครับ นี่ผมมีสายไอ้พวกสำเร็จรูปอยู่แล้วมันก็จะง่ายหน่อยก็ จี้เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ทีนี้ เราเปิดไฟ <coughs> ของเก่าและของใหม่ ให้เป็นสีเขียวนะครับกดข้างล่างครับนี่ครับเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ตัวใหม่ก็เป็นสีเขียวอยู่นะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าเป็นสีแดงใช้ไม่ได้นะครับ พอทำเสร็จขั้นตอนนี้เราก็มากด เตาแก๊สหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาปิด รีโมทตัวเก่าให้เป็นสีแดงกดแช่ไว้ ครับ ทีนี้เราก็มาบิด สวิตช์เตาแก๊ส ไปที่สวิตช์ on ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วนะครับ ก็ปิดกลับได้เลยนะครับมาทดสอบรีโมทกันครับถอดสายออกก่อนนะครับ นี่ครับใช้ได้แล้วเห็นไหมครับเป็นตัวใหม่ ครับ เรียบร้อยครับเพิ่มรีโมทง่ายๆนะครับไม่ยากสำหรับ Honda จะทำเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ก็ต้องหาสายเส้นสีแดงอันนี้ให้เจอนะครับที่ข้างแบตเตอรี่ เขาจะอยู่ใกล้แบตเตอรี่ทุกรุ่นนะครับ Honda ตระกูล Honda ครับผม เรียบร้อยครับเอาไปลองดูกันนะครับขอบคุณครับ